เอาแล้วครับ10 นาทีแรกเริ่มแล้วมา กลุ่มกันมายังได้อยู่ลูกนี้ปั๊มบอลแน่นๆมาแล้วครับนี่สายฟ้าตีบอลมาที่จักรพงศ์มาทางขวามาแล้วลูกนี้เปิดคงมายังได้อยู่สารฟ้าจะทำยังไงบอลทะลักมายิงลูกนี้โอ้โหนี่บอลเบาครับ ยังได้อยู่ครับนี่แต่มาที่ ทัชพลฟาร์มสามแฝดเป็นรีลูกนี้ ไม่ผ่านทัชพลฟาร์มโตกลับจากรับเป็นรุกมาเจ้าธีรพัฒน์ ยังได้บอลธีรพัฒน์ลูกนี้ไปผ่าน19บอลมาที่เบอร์7กับเบอร์7กับนี่มาแล้วธีรพลฟาร์มจ๋าลูกนี้ตีบอลแม่นๆมาที่ธีร พัฒน์ครับ ไม่ตรงกอครับนี่ เดชเวชจะทำยังไงเตะบอลยาวๆกงผงมาครับนี่ไม่ผ่านแดรังเบอร์16บอลทะลักมาที่เบอร์7 number 7โยกมันมาที่เจ้าธีรพัฒน์11ธีรพัฒน์ทำยังไงครับนี่ธีรพัฒน์ศรีโสมธีรพัฒน์ศรีโสมหาจองหาเหลี่ยมขอร้องยิงยังไม่ตรงกรอบครับนี่ ไม่ผ่านแดรังยังได้อยู่ครับนี่บอลทะลักมาที่เจ้าธีรพัฒน์ศรีโสมบอลทะลักมาที่เบอร์7เบอร์7ลงนี้ยังได้บอล7เบอร์7โยกบอลยาวๆมาที่เบอร์4เบอร์4โยนต่อนัดบังฟาวครับนี่เป็นแค่ข้างหลังครับ ดูครับเจ้าประตูนำได้หรือไม่ครับนี่ชัชพลฟาร์มสามแฝดเฟบรีที่เจริญยางน้ำจะทำยังไงเบอร์7ยืนอยู่มาแล้วเบอร์7ซ้ายปั่นผงไม่ตรงกรอบ ลูกนี้ยังได้อยู่ครับนี่ชัชพลฟาร์มตีบอลออกมาที่ด้านซ้าย ลูกนี้ยังอยู่หาจังหวะยึกยึกยักยักอยู่จะทำยังไงจะเปิดแม่นแม่นดูในครับ อยู่บอลยาวๆมาผู้รักษาประตูต้องปัดครับแน่ทารักมาที่ด้านขวาบอลยังไม่ออกไปคลองบอลมาอยู่ครับดียังได้อยู่ที่เบอร์7 number 7ยังได้บอลทารักมาที่เบอร์16เบอร์16ตีบอลออกมายังได้อยู่ลูกนี้มาชัชพลฟาร์มสามแฝดเฟบรีจะทำยังไงลูกนี้ฟาวมือครับมือมารู้จังหวะนี้ครับนี่จะรู้ประตูนำได้หรือไม่ครับ ลง มาช่วง10 นาทีสุดท้ายครับในครึ่ง